เก้าอี้คีย์บอร์ดโอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับ Postman กันอีกแล้วอยู่กับ internet cafe ภาค สอง ตอนที่ สอง ครับเรามาเริ่มกันเลยครับวันนี้เนี่ยมีภารกิจที่เราจะมีการเออเขาเรียกว่าเพิ่มคอมพิวเตอร์ภายในร้านนะเดี๋ยวเราเปิดร้านกันก่อนเลย จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเอ่อซื้อคอมมาแล้วก็ซื้อเครื่อง ตู้เกมนะครับตู้เกม arcade ลง ลงร้านนะสองเครื่องครับ วันนี้เนี่ยเราน่าจะต้องได้คอมใหม่หรือว่าเครื่องเกมใหม่ตอนนี้เรามีเงินอยู่สามร้อยสี่สิบเรามาเปิดร้านกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาทุกคนทุกคนเล่เข้ามาหวัดดีหมาน้อย เออต้องทำความสะอาดหน่อยไหมมีมีขยงขยะไหมเนี่ย โอ้ไม่มีขยะครับสะอาดเอี่ยมอ่อง ก็ภารกิจทางซ้ายบนก็ภารกิจเดิมครับก็คือการ buy คอมพิวเตอร์นะครับเอ่อครบชุดเลยนะครับผ่านทาง Amazon นะ on Amazon นะ เออ ไม่มีใครมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มีผลไม้ด้วย โอ้ไม่มีใครมาเลยครับวันนี้ ยังเงียบอยู่นะครับสวัสดีครับคุณตำรวจ แล้วก็ได้ข่าวว่ามันมีธุรกิจบิตคงบิตคอยมีอะไรด้วยนะน่าสนใจเอ้าเอาลูกค้ามาสวัสดีครับผมสวัสดีครับตู้เกมนะสามสิบบาทเท่านั้นครับหนึ่งเกมนะห้ามเกินนะครับ อ้าวมีใครมาไหมใครมาอ้าวสวัสดีครับพี่เสื้อขาวไอ้นี่ได้อ่านข้อมูลมาไอ้หมอนี่คือโจรนะครับเราก็ต้องต่อยมันไปก่อนเลยเอาละเอาละ หนึ่งชั่วโมงจัดไปครับพี่ อ้าว เอ๊ะทำไมเขาอ๋อ คอมพิวเตอร์มีปัญหาหรืออะไรอ่ะ นี่ ทำไมเขาถึงเอ่อเล่นแป๊บเดียวแล้วมัน เขาก็ไปอ่ะ คืออะไรวะ มีไวรัสเหรอ อาจจะต้องสแกนไวรัสครับ Buy the Premium ห้าสิบเหรียญห้าวันเหรออ้าว buy เลยจ้า buy เลยจ้า เออมันเขารีวิวว่าอะไร คาเฟ่วิอ๋อไม่มีเกมใช่ไหม เกมนี่ไงเราต้องซื้อเลยครับมีเกมอะไรอุ้ย Minecraft นี่ต้อง Minecraft เลยนะ Minecraft ก่อนเลยอ้าว พับ จี พับ จี อ่าจัดไปสองเกมก่อนครับไม่มีตังค์ครับอ้าวสวัสดีครับ อ๋อต้องมีเกมอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยนะนึกว่ามีไวรัสครับเอาสวัสดีครับพี่ พี่ใส่ชุดเกราะมาแถวนี้มันเถื่อนใช่ไหมครับพี่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอาละเอาละ พี่เล่นโอ้โห limited เลยครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พี่ดูคลิปเหรอพี่ดูช่อง Postman แน่นอน นี่มันกรุงเทพปะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อขอโทษด้วยครับขอโทษครับ โหแล้วเซตคอมเรามาดูเซตคอมกันดีกว่านะฮะ เซตคอมกันดีกว่ามีเงินหนึ่งร้อย คาวาย คืออะไรคาวาอี้เหรอ คาวาอี้อ่ะ เอาล่ะอ๋อเล่นเกมโห drop coin อ๋อเหมือนเออเขาเรียกว่าสุ่มดวงเสี่ยงดวงใช่ไหมเราต้องหาเงินทางลัดหน่อยแล้วว่ะ มาเลย ได้ อุ้ยเพชรห้าอันเพชรห้าอันนี่กำไรไหมเนี่ย กำไรไหมครับเนี่ยอ้าวขายที่ไหนวะ อ๋ออุ้ยได้เก้าสิบโลอยู่ เก้าสิบโลอยู่กำไรอ๋อได้ห้าสิบบาทนะครับตาละยี่สิบห้าเออน่าสนใจมา จัดอีกสักทีหนึ่งนะครับอีกสักทีสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหอ้าวมันไม่เหลืองๆมันไม่ขยับแล้วอ่ะ อ่ะไม่เป็นไร drop เลยครับ drop เลยครับสามสิบห้าเงิน สามสิบห้าเงินนี่เท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบห้าเงินได้สามสิบห้าบาทอู้กำไรสิบบาทนะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรอีก skin case โอ้เหมือนเปิดกล่อง ซี เอส หรอเก้าสิบเก้าเลยอยู่เอาดิ วันนี้ต้องเลือกใช่ไหมอันนี้โอ้โหขาดทุน โอ้นี้น่าจะยากนะน่าจะยากน่าดูครับโอ้ยโอ้ย ห่าวอะไรแล้ว ยากครับยากคริปโตเหรอเล่นหุ้นเหรอเอ้ยซื้อสักซื้อสักสี่ ซื้อสักสี่หุ้นเป็นไง ซื้อสักสี่หุ้นนะครับตอนนี้มันขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดสาม แต่ถ้าเดี๋ยวมันขึ้นเยอะเนี่ยเราก็ขายได้ครับ อ่าซื้อทิ้งไว้หน่อยเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าถ้าเราจะซื้อคอมเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ โอ้โหมีแต่แพงๆว่ะเอาเอาถูกๆไปก่อนแล้วกันครับแต่อยากให้มันดีกว่าเดิมอ่ะเอาเอาอันนี้เหรอ เอาถูกๆไปก่อนครับไม่มีตังค์ว่ะแม่งแพงมากครับ แพงจัดเก้าอี้เอาถูกๆไปก่อนแล้วกัน นะฮะยังไงก็ต้องมีเก้าอี้อยู่แล้วอย่าหนีนะพี่นั่นไงพี่หนีกูว่าแล้วไม้เบสบอลอยู่ไหนไม้เบสบอล ฮันแน่ มาเชิดเหรอมาเชิดเหรอเชิดเหรอเชิดเหรอ อืมอ่ะ โดนโจรด้วยเออผมไม่ได้ตั้งใจอะนะโอ้ลูกค้ามาเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เก้าอี้คีย์บอร์ดโอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เอาออกไปออกไปไปไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดับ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 ไฟดับไฟดับไฟโอ้โหโอ้โหโอ้โหร้อนแรงร้อนแรง ร้อนแรงร้อนแรงอย่างกับไฟเยอร์พี่หลบพี่หลบพี่หลบ พี่ ไฟไหม้ไฟไหม้ขาพี่แล้วพี่ไฟเอาดับไฟก่อนดับไฟพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็น โอ้โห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  อ๋อได้เลยครับพี่ หรือว่ามันคือคอมถูกว่ามันเลยมันเลยมันเลยแบบ มันเลยไม่ครับไม่รู้อะเราก็เอาคอมถูกๆไปก่อนแล้วกัน นะ <laughs> ไม่มีตังค์ครับเอาถูกๆมาก่อนนะ ถูกๆมาก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดกันได้ทีหลัง อ๋อเก็บตังค์แปดร้อยครับแปดร้อยสำหรับการซื้อคอมหนึ่งชุดนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน คาดว่าวันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เอาสวัสดีครับพี่ มีห้าร้อยแล้วครับห้าร้อย เดี๋ยวเราต้องซื้อเกมเพิ่มก่อนเดี๋ยวผมซื้อคอมแล้วก็เก็บตังค์ซื้อเกมเพิ่มนะเช็คอุณหภูมิสักนิดนึง โอ้ยเย็นสบายครับยี่สิบห้าองศากำลังดีครับ หวัดดีน้องหมาเฮ้ยวันนี้ร้านทำไมมันถึงเงียบขนาดนี้วะ ตอนนี้ก็ทุ่มห้าสิบ ร้านเงียบมาก โอ้พี่ดู YouTube ยาวมากครับ พี่ดู YouTube แบบนานมากอะอ้าวพี่ลุกแล้วผมถือไม้รอเลย ฮันแน่ ฮันแน่ร้อยยี่สิบร้อยเก้าสิบสองอะ หกร้อยแล้วหกร้อยเก้าสิบแปดครับ หกร้อยเก้าสิบแปดครับ อ๋อสวัสดีครับโอ้เล่นเครื่องนี้ด้วยได้เจ็ดสิบเลยอะ เก็บกวาดเก็บกวาดอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าครับเล่นกี่ชั่วโมงอ่ะเอออ๋อเขาต้องเล่นสักสามสิบนาทีก่อนนะนะ โอ้เล่นเคาน์เตอร์ อะเล่น พับ จี นะครับเพราะเราไม่ได้ซื้อเคาน์เตอร์ พับ จี เหรอโอ้ my gosh เฮ้ยมีหมาด้วย พับ จี นะฮะอ่าเก็บกวาดเก็บกวาดเอาเอาเอาละล่ะ เอาเอาเอาวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหลูกค้าแม่งวิ่งหนีบ่อยยังวะหลบอีลุง มาเล่นเกมฟรีอีลุงเชิดเงินกูนะ อ่าผมเนี่ยทำงานบริสุทธิ์ยังจะมาหนีเงินเอ้ยยังไม่ยอมจ่ายเงินอีก ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้หญิง ฉันขอเล่นสักสามสิบสามชั่วโมงนะ เอาได้เลยไม่มีปัญหาโอ้คุณผู้หญิงเล่น Minecraft เหรอเนี่ย อืมเกมดีนะครับผมอยากเล่นเหมือนกันตอนนี้เราได้เงินสั่งคอมใหม่แล้วนะครับ quest เสร็จเดินหน้าต่อไป wait from the product นะครับก็คือรออ่ะฮะอะไรปื๊ดปื๊ดเอ้ยเอ้ย ผมไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ โอ้โหตำรวจบุกร้านครับตำรวจเข้าร้านเกมวันนี้ ตรวจเช็คเหรอ แปลว่ามันต้องมีอาชีพที่แบบทำผิดกฎหมายได้แน่นอนเลยครับ ใครรู้ว่าเป็นอาชีพอะไรก็คอมเมนต์อ้าวพี่อูดมาแล้วอูด Delivery เอาละ อ่า โต๊ะคอมคอมเครื่องใหม่ของเราในร้านนะ เดี๋ยวผมเอาไปจัดเรียงก่อน จัดเรียง จัดเรียง ตรงไหนได้ ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ขวางไหม ตรงนี้แล้วกันนะฮะ นั่งติดกันเลยแบบ นั่งใกล้ๆชิดกันนะครับ เผื่อแบบมาด้วยกันแบบ เล่น เล่นแบบ เล่น Minecraft อะ แล้วก็แบบจอยเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ มันก็จะแบบ ใกล้ๆกันแบบตบหัวเกรียนอะ มึงเล่นอะไรของมึงไม่โง่ อะไรประมาณนี้ อ้าว เอา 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 เชิดเงิน เอา เอา แล้วทำไมอยู่ดีมันขึ้นว่า พี ซี ผมหายไปก็ทั้งที่มันก็ตั้งอยู่อะ นี่ไง อะไรครับเนี่ย มาเชิดเงิน โอ้โห วันนี้มีแต่ลูกค้าเชิดเงินครับ ไม่ดีเลย อันนี้ก็มาบ่อยจังเลย เอาล่ะ คอมเครื่องใหม่ของเรา อัปเกรดไต่เต้า ร้านของเรานะครับ คอมอีกหนึ่งเครื่อง เครื่องใหม่ล่าสุด อ้าว กลับด้านอีกแล้ว คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ หกโมงเช้า นะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดร้านแล้วเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะ โอ้ ฮะ เขาให้หนึ่งชั่วโมงฟรีเหรอ ให้ตอนไหนครับเนี่ย เอาละเอาละเดี๋ยวเราไม่ต้องชัตดาวน์หรอก เดี๋ยวเราปิด แล้วเราไปกลับบ้านนอนซะหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเปิดใหม่นะ เอาละเช้าวันต่อมา วันนี้ก็เปิดร้านเกมนะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินแล้วก็อัปเกรดร้านเกมของเราอ๋อดูดีดูดี หืมดูดีขึ้นเยอะ มีสองเครื่องแล้ว โอ้โห แสบตาอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะซื้อตู้เกมมาตั้งตรงนี้อีกสักหนึ่งอันครับ มีอีกสามเครื่องนะ วันนี้บอกเลยว่าอัพร้านเกมของเรารัวๆครับ เรามาดูว่าเราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อที่จะสั่งซื้อ เอ่มตู้เกมมาได้นะครับ ผมอยากเอาให้มันดีหน่อยครับ สัก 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 สักเท่าไหร่ดีนะ เอานี้ก็ได้ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อ่า สวัสดีครับ ไม่มีใครมาเลยนะ สงสัยก็เก้าโมงแล้วนะ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง อืม เล่นตู้เกม คนนี้มาทุกวันเลยนะ สงสัยติดเกมร้านเรา สวัสดีครับ โอ้ เล่นคอม โอ้ย เครื่องนั้นไม่มีเกม อ๋อ มี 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 เราซื้อ เราซื้อ มันต้องซื้ออีกไหมเนี่ย โอ้ ลงคอมสองเลย โอ้โห รีมิส อ้าว อะไรวะเนี่ย limit ทั้งสอง โอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆเลย เล่นแบบเต็มอิ่มทั้งสองคนเลย ดีมากครับ ดีมากวันนี้ เผื่อจะรวยขึ้นมาบ้าง ได้มา สามสิบห้า นะครับ ลงทุนไปสักร้อยหนึ่งครับ สี่ครั้ง เพชรห้าอัน สวัสดีครับ ร้อยหนึ่งอ่ะ อีก อ่ะ อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง ดูว่าเราขายได้เท่าไหร่ so sell โอ้ ก็กำไรอยู่นะ อ๋อ ก็กำ กำไรไหมวะ กำ กำ กำไรแหละ ระหว่างนี้เราก็เก็บตังค์ให้ได้ แล้วก็ซื้อคอมนะครับ ซื้อคอมเพิ่มอีก อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม เงินดีนะเนี่ย แป๊บเดียวก็น่าจะรวยละ อ๋อ มาจ่ายตังค์ อ๋อ ขอบคุณมากครับ เก้าสิบสามบาทแน่ เฮ้ย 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 เห็นนะ พี่ใส่หมวก อ้าว ผิดคนนะครับ ขอโทษด้วยนะฮะ โอ้ พี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะน้อง น้องจะมาตีพี่ซะแล้วอ่ะ ก็พี่หน้าตาเหมือนกันนี่นะ ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย เอาล่ะ เช็ดถูร้านให้แบบสวยงามครับ อ่า สวัสดีครับ จ่ายตังค์นะฮะ ร้อยเจ็ดสิบ ว้าว ตอนนี้เรามีตังค์ห้าร้อยแล้วครับ โห วันนี้เราอัพตู้ อัพร้านแบบกันจัดเต็มอ่ะ บอกเลยอ่ะ อ้าว สวัสดีครับพี่ ผมฉีดให้หอมๆเลย พี่จะได้เล่นแบบนานๆไง นานๆไง สวัสดีครับพี่ทรัมป์ โอ้ พี่ทรัมป์เล่นคอมนะ จัดให้เลยพี่เล่นเท่าไหร่เนี่ย โอ้น้องพี่เล่นสักสองชั่วโมงเนาะ จัดไปครับพี่ พี่เล่นอะไรเนี่ย โอ้ Minecraft โอ้ แล้วพี่ แล้วพี่เอามือเข้าไปในคอมแบบนี้ พี่ คีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะพี่ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เล่น โอ้ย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  ไฟไหม้อีกแล้ว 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 เอาพี่แล้วตำรวจก็มา เอาเดี๋ยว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 ไฟไหม้ขาพี่แล้วพี่ พี่ทรัมป์ใจเย็นนะ ผมดับไฟให้ก่อนพี่ พี่ใจเย็น พี่ พี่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 ไฟก็ดับ ไฟก็ดับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อดีนะพี่จ่ายตังค์ เอาขอบคุณครับคุณครับ โอ้โหโกลาหลวุ่นวาย วุ่นวายแบบนี้ วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน ไฟก็ดับ ดับก็ไฟ ไฟก็ดับ โอ้โห ไฟก็ดับ ไฟก็ต้องดับครับ งงไหม ดับไฟก็ต้องดับ แล้วไฟก็ยังจะดับอีกนะครับ โอ้โห โอ้ย วันนี้วุ่นวายมากครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย เดี๋ยวเรามา up skill กันสักหน่อยนะครับ เราอัพทางด้านคาเฟ่ก่อนดีกว่านะครับ รอยยิ้มหมอ จะทำให้คนดูดีรู้สึกดีกับเรายิ่งขึ้นนะ Customer อ่า อัพไปครับ Tips อ๋อ มีให้ทิปด้วยเหรอ เหลือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็อัพหมัดไปก่อนครับ หมัดแรงขึ้นนะ ฝึกต่อยมวย เอ้า สวัสดีครับพี่ พี่เล่นอะไรครับอุ๊ยเดี๋ยวเปิดคอมก่อนเผื่อพี่เขาเล่นคอมแล้วเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวต้องมานั่งรอโอ้โห แสบตาจริงๆเปิดคอมทีไรเนี่ยสวัสดีครับตอนนี้เรามีตังค์เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วพอยัง อ๋อ เล่นสองชั่วโมงจัดไปครับพี่ขอให้สนุกครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเหรอโอ้ขาดอีกยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท อ่าเล่นคอมเล่นคอมโอ้โหมีคอมเพิ่ม มีคอมเพิ่มแบบนี้แป๊บเดียวก็รวย มาดูรีวิวกันหน่อยดีกว่า สี่ดาวเลย อืมเยี่ยมครับแล้วก็ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ให้หนึ่งดาวโอ้ นายก็ให้ดาวเยอะๆหน่อยสิอ่า สั่งซื้อตู้เกมได้แล้ว จัดไปหนึ่งตู้ตู้ใหม่ล่าสุดตู้ดีแพง ตู้ราคาเจ็ดร้อยจัดไปครับอู่ เดลิเวอรี่ ร้านเรานี่เริ่มยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องอัปเกรดอัปเกรดขยายร้านแล้ว อือหือนับว่าไวมากอะไรอะอะไรขำอะไรอะใครขำ ใครมันขำอะไรอย่างนั้นวะน่ะ เดี๋ยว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  ใครขำอ้าวสวัสดีครับพี่ คิมบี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  นะฮะ อ่าเก็บตังเก็บตังเก้าสิบแปดเยี่ยมเลย โอ้ยไอ้พวกนี้มันมากันน่ากลัวยังวะมันมากันน่ากลัวยังวะต่อยแม่งเลยทุบแม่งเลย โอ้แป๊บเดียวเราก็รวยแล้วครับมีเงินสองร้อย แต่ผมจะจัดคอมอีกสักชุดหนึ่งนะตั้งตรงนี้อีกสองชุดตั้งตรงนี้นะ เราก็สบายแล้วเอาพี่อูดมาแล้ว พี่อูดมาส่งของแล้วครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า เล่นคอมใช่ไหมผมจัดไปเลย สองชั่วโมงอู้นะฮะ จัดไปครับจัดไปมีตู้มาเพิ่มด้วยนะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะเล่นเกมใหม่ๆอ่ะนะ อ่าพี่พี่ยืนรอผมแป๊บนึงเอ้าตรงนี้ไม่ได้ว่ะเก็บตังค์ลูกค้าก่อน ร้อยหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงไหนได้อะ ถามจริงทำไมตรงนี้ไม่ได้วะ อ๋อได้นี่ไงโอ้พอดีเป๊ะเลยโอ้โห บอกเลยว่าร้านนี่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ มีคอมเพิ่มมีตู้เกมเพิ่มบอกเลยว่า เราจะเป็นร้านเกมอันดับหนึ่งของเมืองเมืองนี้ ให้ได้เลยอะไรตื้อดึง อ้าวใครมาเล่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมง ฮะหนึ่งชั่วโมงผีมาเล่นมาเนี่ย อ้าวอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาต่อเวลาต่ออีกหนึ่งชั่วโมงอ๋อโอเค อืม ทำไมไฟถึงไหม้คอมพิวเตอร์นะ สงสัยคอมพิวเตอร์มันเก่าเหรอ มันเลยไหม้ครับ สเปคไม่ไหว อืม ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ที่ ห้าร้อยแล้วครับ เราเก็บสักพันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อคอมพิวเตอร์ที่ร้านมือสองกันครับ รวยครับ โอ้ ร้อยยี่สิบสี่ไง ชึ่งชิง ตู้นี้ได้เท่าไหร่อ่ะ มีเจ็ดร้อยแล้วครับ อืม ตู้นี้ได้เจ็ดสิบนะ ตู้นี้แพงกว่า เอ้ย ตู้นี้ถูกกว่า ไม่รู้ได้เท่าไหร่ครับ อืม เอ้ย เฮ้ย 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 อีเจ อีเจผมม่วง เอาไปสักทีไหมเรา จะหนี จะหนีเล่นตั้งนาน สวัสดีครับพี่ น้องพี่ขอเล่นสักสองชั่วโมงนะ ได้เลยพี่ ดู YouTube เหรอ ดูช่อง Postman แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะพี่นะ ช่องใหม่ ช่องใหม่ของผมเองนะครับ อืม ถูเลย วันนี้ โอ้โห บอกเลยว่า อัพ อัพร้านให้แบบหนำใจ เดี๋ยวเราปิดร้าน เอ้า มีโอ้โหแขกมา เดี๋ยวเราปิดร้านแล้วเดี๋ยวเราไปทำการซื้อคอม ซื้ออุปกรณ์จากร้านมือสอง ร้านลุงคนนั้นอีกสักหน่อย อ๋อ ตู้นี้ได้สี่สิบห้า โอเค โอ้ สเปรย์ก็ใกล้หมดแล้วครับ สเปรย์ก็ใกล้หมดแล้ว โอ้ย ทำต้องปัดกวาดเช็ดถูเนี่ย ป่าเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านมือสองมีอะไรน่าจัดบ้างนะครับ เรามีงบ หนึ่งพัน นะฮะ อ๋อ หนึ่งพัน เสียงดนตรี โอ้ แปดร้อย โอ้โห มันเท่เหลือเกินว่ะ ร้อยหนึ่งนะฮะ จอใหม่ อาร์ จี บี นะครับ จอยสติ๊ก โอ้ มี วี อาร์ ด้วยฮะ โอ้ ห้าร้อยเลยเหรอ อืม เท่ากับว่าเราจะมีงบประมาณ หกร้อย นิดๆนะฮะ เพราะว่าเราต้องซื้อโต๊ะอีกตั้ง สามร้อยเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจัด จัดมุงจัดเมาส์กับอันนี้แล้วกันครับ คีย์บอร์ด นะ จอก็ใช้จอนี้ อ่ะ จัดไป เก้าอี้ร้อยหนึ่ง ผมว่าผมต้องซื้อกระเป๋าแล้วครับ โอ้ ถ้าซื้อกระเป๋ามันก็จะ อ่า ซื้อกระเป๋าก่อนแล้วกัน นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องเดินบ่อยมาก โอ้ แล้ว แล้วเสียงดนตรีอะไรวะเนี่ย อ่า จัดมา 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 ขาดเมาส์กับโต๊ะใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนครับ กลับไปนอน อ่า เช้าที่สดใสอีกแล้ว โอ้โห แสงแดดสวยงามนะครับ วันนี้ก็เราเป้าหมายคือได้ ได้คอมเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ มันก็จะแบบแจ่มในร้านเรานะครับ ไว้ตรงเนี้ย ตอนนี้เรามี เอ่อ คีย์บอร์ดนะครับ มอนิเตอร์นะฮะ แล้วก็ทางด้านที่เรียกได้ว่า พี ซี ขาดเก้าอี้ใช่ไหม เก้าองเก้าอี้นะครับ เราสองร้อยเดี๋ยวเราไปดูเผื่อว่า เออลุงจะมีเก้าอี้ราคาถูกมาขายนะ เพราะยังไงเราต้องไปซื้อเมาส์อยู่แหละนะครับ อืม โอ้โห โคตรเท่อะนะครับ เมาส์ มีเมาส์ถูกๆไหม มีแต่ร้อยหมดเลยเหรอ เราขาดเมาส์กับเก้าอี้ มีเก้าอี้ร้อยหนึ่งอะ เอาจัดเก้าอี้ร้อยหนึ่งมาเลยมา นะครับ เมาส์มีเรามีร้อยยี่สิบอะ ลุงไม่มีเมาส์ที่มันถูกกว่านี้เหรอ อ๋อ อะไรวะลุง โอเค ไป เราไปมีเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดร้านก่อน แล้วเดี๋ยวก็อัปเกรดเพิ่มเติมครับ นี่ โอเค เปิดร้าน ตรงนี้เป็นอะไรไปก่อนนะ ระหว่างรอลูกค้าเราก็มาเสี่ยงดวงกับ ซี เอส จี โอ กันดีกว่า Skin Case ครับ ขอดีๆวะ มีดใช่ไหม มันต้องได้มีดใช่ไหมล่ะ โอ้ขาดทุนไปเลยจ้า ดวงไม่มีจริงๆครับวันนี้ โอเค อ๋อ สวัสดีครับพี่ อ่า เข้ามาแล้วโกรธเลย โอ้ย แล้วพี่ลอยลอยมา พี่ลอยมา อ้าว มีคนเล่นคอมแล้ว พี่เล่นกี่ชั่วโมงครับเนี่ย เอาเอาเอาอยู่ไหนวะ โอ้ สองคนเลยครับ สามสิบนาทีกับหนึ่งชั่วโมง จัดไปพี่ จัดไป โอ้ ไม่ครับกับ พับจี เหรอ เยี่ยมยอดนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องซื้อเกมเพิ่มครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ ไหนๆเราก็ยังไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะสำหรับโต๊ะกับเมาส์นะครับ โต๊ะกับเมาส์ใช่ไหม เมาส์ก่อน เมาส์หกสิบบาท หกสิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะ แชร์มีแล้วนะครับ แล้วก็ table ไง อ่า ขอบคุณครับพี่ table table โต๊ะเหรอ โต๊ะ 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 โต๊ะ
Wow.
ถูกสุดก็สามร้อย โอ้ย ไฟไหม้อีกแล้ว เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห ฮึบ โอ้ย ถังดับเพลิงก็จะหมดแล้วอะ อย่าเพิ่งหมดนะ อย่าเพิ่งหมดนะ โอ้โห ถังดับเพลิงก็จะหมดครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โต๊ะอีกสามร้อยยี่สิบนะฮะ มีลูกค้ามาใช่ไหม เร็วๆโฮสามชั่วโมง อู้ เท่ากับว่าเราต้องใช้เงิน สี่ร้อย อ๋อ มีเรามีแล้วนี่ ก็สั่งเลย เดี๋ยวอูด Delivery ก็มาส่งแล้วนะครับ สี่ดาวนะครับ โอ้โห มีคนอยากให้เราทำห้องน้ำค่อนข้างเยอะนะ อืม part หน้าเราอาจจะต้องเก็บตังค์ทำห้องน้ำแล้วครับ เพื่อที่จะได้แบบ สะดวกต่อคนที่มาเล่นนะครับ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะ จะได้เล่นกับเราแบบนานๆนะครับ ลูกค้าอีกหนึ่งคน หนึ่งชั่วโมงจัดไปครับพี่ อ่า พี่อูดมาแล้ว พี่อูดมาแล้ว อ่า จ่ายตังค์ด้วยครับ ห้าสิบเอ็ด นะฮะ เยี่ยมยอด พี่อูดมาแล้ว ขอบคุณนะพี่อูด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดใหม่ก่อน ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ ใกล้ชิดกับเราเลย ตรงนี้ ใกล้กับปลั๊กไฟด้วยนะครับ เอาไฟดับ อ่า มาจ่ายตังค์ แปดสิบแปด นะฮะ โอ้ เก้าอี้นี้ผมว่ามันมีคนแย่งโต๊ะคอมกันอันนี้แน่นอนเลยอ่ะ บนเก้าอี้แบบอย่างดีครับ เก้าอี้แบบอย่างดีเลย นี่ อ๋อ วาง เอานี่แล้วกัน เผื่ออยากเล่นแบบ เผื่อเอ็กคูลูเซียมาเล่นไง พี่กินเอ็กคูลูเซียมาเล่นน่ะ คีย์บอร์ดก็ต้องวางแบบเอียงๆไง อืม โต๊ะ อีสปอร์ต นี่มันโต๊ะ อีสปอร์ต ชัดๆ อ่า โต๊ะ อีสปอร์ต โต๊ะ อีสปอร์ต นะครับ โต๊ะนี้ สำหรับใครที่อยากเป็นแบบพี่กินต้องเล่นโต๊ะนี้นะ ยิงแบบคมๆอ่ะ ต้องโต๊ะนี้เลย โอ้ นี่ไง มีคนอยากเป็นแบบพี่กีนแล้วครับ มานั่งโต๊ะนี้ รอแป๊บนึงนะพี่ พี่รอผมแป๊บนึง รอผมแป๊บนึง เร็วๆ เจ้าคอม สามสิบนาทีกับสามชั่วโมงจัดไปพี่ เน้นๆ อืม เรทตอนนี้ก็ยังไม่สามดาวเลยครับ เพราะว่ามันมีแบบหนึ่งดาวพวกนี้มาแทรก แปลว่าคนต้องการห้องน้ำนะ มีคนต่ออีกหนึ่งชั่วโมง จัดไป ห้องน้ำเหรอ ไมคาเฟ่ อัปเกรดไง โอ้ก็ยังไม่ปลดล็อกอะ่ะ ผมอาจจะต้องอันนี้ก่อนนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าใช่ปะ ขยายห้องใช่ไหม เออ น่าสนใจครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มหนาแน่นแล้วนะ อืม น่าสนใจครับที่การขยายร้านนะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงมาเล่นฟรีได้ยังไง ได้ยังไง นะครับ part หน้านะน่าจะได้ขยายร้านแบบชัวร์ๆนะครับ น่าจะได้ขยายแล้ว part นี้เราก็รวบรวมเงินวันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะวันนี้เราซื้อตู้หนึ่งตู้แล้วก็ซื้อคอมเพิ่มสองเครื่องเลยนะ นับว่าขยายร้านได้แบบ ได้ตังค์เพิ่มเยอะเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้ว อ๋อ มีคนมาเล่นคอม เยี่ยมเลย เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ อืม แป๊บเดียว เราก็มีตังค์ขยายร้านแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลาจะเที่ยงคืนแล้วครับ อืม ลูกค้าก็ยังแน่นร้านอยู่นะครับ อ๋อ ขอบคุณครับพี่ โอ้โห เจ็ดสิบ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อืม ขายดี เรามีเงิน หนึ่งพันหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นว่ะ อืม ลุยเลยครับพี่ โอ้โห เล่นเกม เล่นเกม limit โอ้โห limited limited เล่นแบบจัดเต็ม หมดลูกค้าชุดนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเข้าร้านแล้วครับ โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าลูกค้ามาเต็ม เอ้า ไฟดับชิบหายแล้ว มันต้องมีคนหนีชัวร์ โอ้โห ลูกค้ามีแต่คนดีว่ะ ไม่หนีครับ ผมถือไม้รอแล้ว อืม ไหนๆก็มันก็ไม่มีใครเข้าร้านแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาดก่อนปิดร้านนะครับ โอเค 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 ก็ปิดร้านดีกว่า เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะสำหรับ part ที่สองนะครับ ก็โปรดติดตาม part ที่สามนะ ตอนนี้เรามีเงินเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ก็บอกเลยว่าคลิปหน้าก็อัปเกรดร้านขึ้นไปอีกครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง Postman นะฮะ เจอกันใหม่ใน part ที่สามครับสำหรับวันนี้ part ที่สอง ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ